ไม่สูงะ่ะพีน้องๆเปรี้ยวเอาตั้งเสียง่าเมือ่อไ่าปางเหติขู่กินมักลิ้นไม้่าอ๋อมืมไปโคนในหลุดไหลห้างไผ่ออนตั้งขาอ๋อป้่ว่าปึกมันจะไหนหลามามเย้าเนี่ยก็มันขุดออกไงไๆจะไหนขาอ๋อปุ้มใจในมันขุดออกหยาบขาอ๋อยางก็ซอยๆๆปิ่นปดๆทดี่เฮ้าเจึกน,นันขาหนอป้อว่าซอยเสียงมดดืดเยวเนี่ยก็หลุดไหลหลุดไหลไล่นนําสี่าปอขาอ๋อ นั่งหืบปึกลำลำนั่นตีอกกว่านั่นขาน่อมือล่างเนี่ยก็กอกอันในซะมันถอกหยาบขาหนาเพราะ่เป็นจะไหนเนี่ยแหละป้าแงก็เปลี่ยนใส่ดีกอกอันมีตีมีหูนั่นขาหนอมันหยาบขาออกมันตกว่าแหละป้าแงก็เปลี่ยนใส่ดีกอกอันตีมีหูนั่นขาในแต่มันล่างไงไหนเอ้าขาอ๋อมันวายก็วาย่าอ๋อได้ลอยสางก็มันกิดเดียวขาหนาเพราะว่าเอายกขึ้นเนี่ยก็มันก็อกกว่าตั้งเซงตั้งไตเซงหมดค่อ๋อง่ายแต่ไงว่ะค่ะ ยาก็เอาใส่เคลื่อนที่ในหวันสลงอันเมื่อไกลนั่นเสียเอาก็เอากือใส่อิดเนี่ค่ะกือก็ยาก็นวดนวดนวดหนก็เอา วางไหวหมอกาคึงนาฬก็หลีหนึ่งนาทีก็หลีค่ะออกวางไหวจะไหนเพราะว่า,วาครึงนาทีเต็มเย้าเนี่ยก็เอามาล่างน้าคืนแทงปอกเนึงค่ะอ,อ๋อนังหืกน้ํเกือนันติออกกว่านันค่ะเนาะปูอ่าใจเนี่ยได้เพราะว่าคือจิ้มๆไววเนี่ยก็มันหลีค่ะเนาะก็เปื้อไหนเลยหลดไหลล่างแทงสีหาปอกค่ะอ๋อ ตาติโกมากเล่นไม้เนี่ยก็ปางเห่ซ้ําใส่หูมีเลียงค่ะอ๋อหูมีเลียงก็อันตีตั้งหรือหน้อ,นอาออกแปดขาปุ่มใจก็ปางเอว่ามันมีหนคะเน้าปุ่มปุมปมปยย่าเนี่ยก็ซอวยขึ้นอันเล็กๆเล็กๆจะไหนซอวยเป็นใหญ่ๆก็ไล่ย,ยาวก็หูหอมในเนี่ยก็ตํา ตำยาบีไฮยาิีาตำห้เรียบๆขนาดตำหยาบๆเจ้าจนี่ก็โป้เย้าค่ะอ๋อโป้เย้าเนี่ยก็ใส่มักพริกตำาบกพริกคาอ่อนหมักพริกเนกก็หมุมไปตำด้ใส่เกลืออินเนืองคะ่ะปูมใจในกุ้ขขาวตาคะ่ะเนาะโฮมีเหลียงโูมีขาวหมักพริกโป้ไวเฮ็นว้ยสิงมดเย้าเนี่ยก็ตะหลิวในติจ้าคูหมักลิ้นไมเน่เย้าค่ะอ๋ตอตั้งหม้อขังเย้าก็เปิดไผ่เกสคะนาไผ่ก็อย่าบีโป้แห้งหนาโป้เย้าเนี่ยก็ใส่น้ำมันอีกหนึ่งกอนไรเย้าค่ะอ๋อ เพราะว่าน้ำมันใหม่มาเย้าเนี่ยก็คู่หูมีเขาอันตั้งคานาคูไฮเปอร์เหลืองๆหองอิดนึงเนี่ยก็ูไอ้มันไอหอมมันออกมาเนี่ยก็ไล่ยเย้าขาปุ้ยเย้าเนี่ยก็ใส่โฮมีเลี้ยงขาอ๋อโฮมีเลี้ยงก็คูจ้อมกขาไฮเปอร์เหลืองๆนั่นคานาคูกว่าคูมาไอหอมออกมาเหลืองมาอิดนึงเนี่ยก็ใส่ขมิ้นอิดนึงค่ะอ๋อปุ้ยเย้าเนี่ยก็เอาหมักลิ้นไม้ในมาคูจ้อมขาอ๋อคูกว่าร้อยๆเต่ากว่าเต่ามาเพราะว่าเหลืองมา อิดนึงเย้าเนี่ยก็เอาน้ำปลาผงใส่อิดงด้วยคนะ่ะนาคือในม่ใส่ทแทงเย้าค่ะเย้าก็เอามาพริกใส่แทงเย้าก็คูจ้อมกันคูกว่ารนะ้อยๆค่ะน,นาในได้เป็นถั่วเนาวคา่ะอ๋อถั่วเนาวได้มัป้ามเปลี่ยนคานาะเป็นใต้ค่ะรู้เนาะปูใส่ถั่วเนาวเนี่ยก็ไอค้อมก็ขึ้นมากำเหลียวค่ะอ๋อมันเหลียวก็หลุดจิ้มตัวอิดนึงค่ะเนา่ะยาสามันเปล่นชื่อเืออันวานได้หืมวันแต้หวันว่าคา่ะ คู่กินหมักเล่นไม่ในมันหยาบกลมหยาบง่ายก็งาก่งายกินก็หวานก็เพื่อนนเลปาเงยก็เพเมยียงปันปีน้องน้องปีหาเขาตั้งเสง่ะอ๋อปีน้องน้องปีหาเขาก็ฮห้กินซ้ําตุ้ยคะนาะยินหลีงินส้มพุดรีปันนีปันแหกตั้งเสง่ะปีน้องน้องปีหาเขาตั้งเสงให้ป๋อ,อยู่หลีกินหวานก็ยินแคมสาอันนายกอย่าให้มีกว่าไลายม้าลายสีอํมว่าให้ป๋อลวดพีลวดขินสีกามติคานาะไม่สงค่า